สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Cities Skylines และดังนั้นเดี๋ยวผมลองเลือกสักด่านหนึ่งแล้วกัน รู้สึกว่ามันกว้างดีป่ะ ผมจะตั้งชื่อเมืองว่า ข้าวมันไก่ซิตี้35 35 บาท <laughs> ตั้งชื่อได้แบบเยี่ยมมาก ยินดีต้อนรับสู่เมืองใหม่ โอเค ผมก็เล่นเป็นอยู่บ้างนะ ว่าแต่เล่นไงวะ <laughs> เล่นไงวะ ผมชอบเมืองแบบเลี้ยวขวาหน่อย ประมาณนี้เนาะ จะเป็นขี่เข้ามาหนึ่งแล้วขี่กลับ ซึ่งมันเขียนว่าถนน2เลนคือเป็นทั้งไปและกลับ แต่ผมจะทำให้มันเป็น2เลนในอนาคตเลย จะได้ไม่ต้องมาปรับทีเดียว ประมาณนี้ ผมอยากให้รถของบรรทุกเกี่ยวกับน้ำมันอะไรพวกเนี้ยอยู่โซนนี้ จะได้เอามาเติมโรงไฟฟ้า ขี่ตรงเข้ามาเลย แล้วตอนนี้จะเป็นโซนอุตสาหกรรม แล้วโซนตัวนี้ ประมาณนี้พอไหม ซึ่งผมเปลืองงบมากเลยนะ ทำแบบเปลืองงบ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วมันกว้างขึ้นอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยช่างมัน ไป แต่เราก็เอาไฟฟ้าไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ไหมโรงไฟฟ้าของเรา โอเค ตรงนี้ ต่อไปก็น้ำ ดังนั้น แหล่งน้ำทิ้งอ่ะ ผมอยากทิ้งไกลๆมาก เอาไว้ประมาณแถวๆตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมว่ามันต้องใช้ไฟในการทำงานด้วย ก็เลยสร้างไว้นี่มา เย้ ต่อไปก็โซนการอยู่อาศัยจะมีแบ่งกันเป็น3โซนคือ 1 หมู่บ้าน โซนการค้า แล้วก็โซนอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นโรงงานนี่แหละ ซึ่งเราทำไว้พร้อมแล้วสำหรับโซนชุมชน โซนการค้า แล้วก็โซนอุตสาหกรรม นั่นแหละ ซึ่งมันยังไม่อยากมีใครมาทำตอนนี้หรอก ผมก็เลยคิดว่าทำไปประมาณ4ช่องไหม ปิดช่องไปก่อน ดังนั้นผมอยากทำให้ตรงนี้มันเป็นโซนหนาแน่นมากเลยนะ แต่ ผมไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนก่อนดี เช่นตรงนี้ไหม เพราะว่ามันอยู่ไกล ถนนดี สัก2ที่ไหม โอเค ไฟก็ต้องไปยกมาจากอบต.ก็แย่แล้ว เดี๋ยวในอนาคตผมก็ยกออกเอง เดี๋ยวทุบออก ไฟตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำตรงไหน แต่ตรงไหนที่มีถนนติดใกล้ที่สุดเขาจะทำบริเวณนั้น ซึ่ง กันไว้ดีกว่าแก้ โซนการค้า ทำตรงนี้ไหม เพราะว่ามันจะได้มีรถเข้ามาซื้อกันตรงนี้ ขาไปขากลับก็มีคนมาซื้อตรงนี้ แล้วผมคิดว่า ทำตรงนี้ไปด้วยเลยน่าจะดีกว่า ต่อไปก็คือโซนน้ำ อย่าลืมวางท่อกันนะ คือท่อเนี่ยต้องผ่านถึงกัน ใช่ ในหนึ่งท่อมันจะเป็นท่อส่งน้ำทั้งน้ำเน่า แล้วก็น้ำดื่มหรือน้ำดีเลย โอเค ผมยังคิดว่ามันน่าจะยังไม่พอสำหรับการอยู่อาศัย ดังนั้นผมจะทำถนนออกมาตรงนี้แล้วกัน เอาไว้เป็นจุดหมุนแล้วกัน นี่ โซนต่อไปก็อันนี้จะ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวไปนี่ ซึ่งผมอยากทำหมู่บ้านแถวแถวริมคลอง ผมอยากให้มีตรงนี้เป็นโซนเกี่ยวกับท่องเที่ยว แล้วก็จะมีโซนหมู่บ้านอยู่แถวๆนี้ แล้วตรงนี้เป็นชุมชนเหมือนกัน แต่ก็จะทำแถวๆนี้เหมือนกัน ไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ โซนนี้จะทะลุลงมาตรงนี้ เดี๋ยวในอนาคตอะตรงนี้ จะทำเป็นโซนแยก ยังเหลือเงินอยู่ 1,900 เราทำอะไรดี เรายื่นออกไปหน่อยด้วย ประมาณตรงนี้ลั่น โคตรเบี้ยวอ่ะ <laughs> เบี้ยวอ่ะ <laughs> ไว้ค่อยแก้แล้วกัน เราเปิดเมืองข้าวมันไก่ซิตี้35 บาทดีกว่า นี่ เขาทำแล้ว น้ำก็ต่อแล้ว ไฟก็ต่อเรียบร้อย ที่เหลือแค่ให้คนมาอยู่อาศัย อู้เล่เรามีสถานีสูบน้ำใช้แล้ว น้ำสะอาด นายกเราสุดยอด เฮ้ย คุณแน่นอนอะเขา <laughs> ตอนนี้เงินเราก็ติดลบรัวๆ แต่คนเริ่มเข้ามาอยู่กันแล้ว แต่ตอนนี้เงินติดลบอยู่ 3,000 ต้องรออีกประมาณไม่เท่าไหร่อ่ะ โซนมันยังเล็กอยู่เลย ยังไม่มีคนมาสร้างที่อยู่ ดังนั้นก็ต้องรอไปก่อน โอเค ตอนนี้เหลือโซนอุตสาหกรรมที่พวกเขาต้องการ ซึ่งเราก็จะสร้างประมาณ ตรงนี้ไหม ไม่รู้มันจะพอไหม เพราะว่าโซนที่ผมทำอ่ะ มันไม่มีรถขี่ผ่านด้วย จริงๆแล้วเราทำแบบนี้ดีกว่า แล้วตอนนี้ไฟมันมาถึงกันละ มันต่อกันละ เราก็เลยคิดว่าลบตรงนี้ออก แล้วทำเป็นโซนอุตสาหกรรมตรงนี้ เฮ้ย ชนะในศึกชิงแชมป์เวลบอลนานาชาติ แฟนๆต่างออกมาแสดงความยินดีตามท้องถนน เฮ้ย ใครวะ <laughs> ใครอ่ะ ตอนนี้เงินจากติดลบพัน ตอนนี้ลดเหลือ300แล้ว แต่คนก็ยังไม่จ่ายเงินเราอยู่ดี เอ้ย ไม่สิ เรียกว่ามันยังไม่คุ้มทุนเราอยู่ดี ดังนั้นก็ต้องขยายโซนมนุษย์เพิ่มขึ้น ชุมชนเพิ่มขึ้น ดังนั้นก็คิดว่าตอนนี้มีคนต้องการงานเพิ่มมากกว่าชุมชนเนาะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าสร้างประมาณตรงนี้หน่อยแล้วกัน พอไหมเอ่ย เฮ้ย ตอนนี้ผมปลดล็อกจัดการภาษีกับการกู้เงิน แล้วก็บริการใหม่คือการกำจัดขยะกับสาธารณสุขการศึกษา แล้วก็มีการศึกษาที่ทำให้เรานั้นได้บุคคลที่มีความรู้ในการประกอบวิชาชีพมากขึ้น ดังนั้นโซนแรกที่ผมจะทำคือโซนการเรียนเป็นโรงเรียนประถมไว้ประมาณสักไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีโซนคลินิกชุมชน แต่ตอนนี้เงินไม่ถึง ดังนั้นผมอยากจะสร้างโซนใหม่ โซนให้บุคคลนั้นมาอยู่กันมากขึ้น เดี๋ยวในอนาคตจะสร้างสถานที่ตำรวจด้วย ซึ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน สถานที่ตำรวจกับโรงเรียนแล้วกัน เอ้ย โรงเรียนเราแล้ว โอเค ตอนนี้ถนนเราได้อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้มันจะดูแบบ ช่างมันเถอะ เรามาขยายโซนชุมชนของเรากันดีกว่า เราจะทำเป็นแบบว่า เฮ้ย ลืมเลย ขยะ เรามีลานทิ้งขยะ ดังนั้นผมจะเอาไว้ประมาณตรงนี้ไหม ไว้ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ย มันจะไปได้ทั้งสองทางเลย ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็อาจจะไปทางนี้ได้ด้วย แต่เดี๋ยวจะสร้างอีกที่หนึ่ง ดังนั้น ผมจะทำถนน ชั่วคราว ออกมาประมาณนี้ ฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าผมทำอะไร แต่มันใช้เงินประมาณ 4,000 เงินนะมันจะได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งจะได้ประมาณนี้ ซึ่งเราก็ได้มาแล้ว 4,000 แล้วเราก็ โซนนี้ก็ต้องการไฟเหมือนกันในการ ทำอะไรนะ มันใช้ไฟก็ได้ ไม่ใช้ไฟก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ไฟทำอะไร เหลือโซนคลินิกชุมชนตอนนี้ มันใช้เงินประมาณ 10,000 โอ้โห ตอนนี้ขาดคนงาน ดังนั้นผมอาจจะต้องขยายรากฐานชุมชนมาตรงนี้หน่อย ประมาณ เอ้ย ดังนั้นเดี๋ยวค่อยมาถือที่แล้วกัน ดังนั้นเดี๋ยวทำถนนมาตรงนี้ ใช้เงิน400ละ รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ เวลามีแบบปลูกร้านขายของอ่ะ กลัวรถชนมาก โซนนี้เขา อาคารถูกละทิ้งคือคนงานไม่พอใช่ไหม เขาใช้ 16 คนแต่อันนี้เรามีแค่ 7 คน แต่อุ้ย ตอนนี้เมืองบอกอัปเกรดมาเป็น Illegal เหรอ ตอนนี้เขาปลดล็อก แผนที่ 2 กิโลเมตร คูณ 2 กิโลเมตรนะ ตอนนี้มี สถานีดับเพลิงกับกรมตำรวจมาใหม่ นี่เขตอุตสาหกรรมใหม่คือพื้นที่ทางอุตสาหกรรมกับพื้นที่ทางเกษตร ก็คือการปลูกไม้ทำลายป่านั่นเอง ตอนนี้เอาตำรวจไว้ตรงนี้ สถานีดับไฟอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ประมาณ แต่ตรงนี้ ตอนนี้หมู่บ้านเราขาดไฟ เอ้ยขาดน้ำ เรามา ทำให้ตัวนี้ ดูดีขึ้นกันดีกว่า เอ้ย ยังไม่ให้หมออยู่เลย นี่ หมออยู่ซะ นี่คือการบังคับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราเหลือแค่ สถานีดับเพลิง ทำโซนตัวนี้ให้คนมาอยู่มากขึ้นไหม ซึ่งผมจะขยายตัวนี้ออกมาหน่อย ไม่หน่อยแล้ว ออกมาเยอะเลย มันจะสร้างเงินให้เราไหม ประมาณนี้ได้เนาะ โอเค โซนนี้ของเราจะเป็นโซน ชุมชนที่1 เรามาขีดตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้ผมจะสร้างเป็น หมู่บ้านแรกแล้วกัน อ่ะฮะ เราจะตั้งเมืองนี้ว่า ไก่ต้มมะพร้าวอ่อน มาแล้ว ชื่อเมืองนี้คือไก่ต้มมะพร้าวอ่อน ดังนั้น แต่เฮ้ย ลืมเอาน้ำให้ อย่าลืมโกโก้กันนะ โอเค ตอนนี้ทำไมฝ่ายทหารทำอะไรอยู่ถึงไม่ได้ เอ๊ะ ถึงไม่ได้มาจัดการกับเพลิงไหม้หรอ อัคคีภัยกฎระเบียบอยู่ไหนหมด หูยมันโดนด่ายังไงไม่รู้อ่ะ ดังนั้นผมต้องกู้ เพื่อดูแล เอ้ยมันมาเลยกู คือ ไว้ตรงไหนดี อุ้ย เอาว่ะ ไป นักดับเพลิงต้องรีบไปแล้ว นักดับเพลิง มีบอกไปแล้วแงนแงนแงนแหม แต่งท่อป่ะเนี่ย แต่งท่อป่ะ ไปไม่ที่ไหนบอกด้วย เอ้ย บอกทำไม <laughs> ไม่ละเล่น ก็คือบอกด้วยเขาจะได้แจ้งให้ ประมาณนี้ หมายถึง เฮ้ย ไทนี่ทาวน์เมืองเล็กๆ ได้ถนนใหม่กับ ห้างสูบบุหรี่สูบจับปรับ เอ้ย นี่แหละวิธีการได้ตังค์ <laughs> ละเล่น ก็จะมี คลองใหม่คือการขุดอะไรใหม่ๆขึ้นมา นี่ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่อันนี้ไว้ให้เรานั้นเหมือน โซนสาธารณะให้เราไปวิ่งเล่นอะไรวะนะ ให้เรามีความสุข ประมาณนั้นเลย เอ้ย แล้วลองปลดล็อกเกี่ยวกับ ห้องสมุดสาธารณะ แล้วก็โรงเรียนมัธยมด้วย ดังนั้น โอ้โห ดังนั้นเราลืมเอาน้ำให้เขาเลย ดังนั้นโซนโรงเรียนมัธยม ผมอยากจะไว้นี่นะ แต่ผมคิดว่า มันจะดีเลย ห้องสมุดสาธารณะนี่ก็สำคัญเหมือนกัน ห้องสมุดกับ โซนสาธารณสุขแล้วกัน มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะ ตอนนี้มี ความต้องการชุมชนเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราจะมาสร้างสถานที่ใหม่กันเลย นั่นก็คือ หมู่บ้านเรา แล้วเราก็จะลากถนนออกมาประมาณนี้เลย ไม่รู้มาไกลอะไรขนาดนี้ แต่ที่รู้ๆคือทำไว้ด้วยว่า คลิกขวา นี่ โอเค ดังนั้นทางต่อไปที่จะทำคือทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน ซึ่ง ผมอยากทำให้มันเป็นแบบนี้ อุ้ย อุ้ยวิตองอะลุยวิตองอะไรวะ อย่าบอกนะเงินหมดอะลืมไปว่ามันต้องจ่ายภาษีด้วยนะว่ะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ตังค์สักเท่าไหร่ ที่ผมทำกว้างๆแบบนี้รู้สึกว่ามัน กว้างไป ทำยากเว้ย ทำยากจะว่าเลย โอเค โซนนี้ เป็นโซนหมุนเวียนได้แล้วกัน ตรงมา ประมาณนี้ หมู่บ้านเรายัง เป็นทางแบบไอ้นี่อยู่เลยนะ แต่เรา เอ้ยไม่ตรง ชิบหายแล้ว ผมอยากทำให้ทางมันสามารถไปมาระหว่างตรงนี้ได้ซึ่งมันติดตรงนี้ดิไม่เป็นไรดังนั้น อ่ะฮะแล้วเราทำตรงนั้นเป็น2เลน มันจะได้ สว่างหน่อยดูมีอนาคตหน่อย โอเค ตอนนี้ผมได้อัปเกรดหมู่บ้านของเราโดยการอัพถนนให้เป็นคอนกรีตเรียบร้อย มันเป็นยางมะตอยหรือคอนกรีตสักอย่างนี่แหละซึ่ง มันดีกว่าถนนเดิมยังไงก็คือมันสว่างแค่นั้นเอง อิชิตันอะไรวะเขาไม่ได้จ่าย ตรงนี้ โอเคสลับถนน ตอนนี้ผมได้ทำโซนเกี่ยวกับหมู่บ้านที่2เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำไมผมไม่สร้างให้ติดตรงนี้ไปเลย ซึ่งผมคิดว่าผมจะจัดระเบียบให้ หมู่บ้านเราอะมีทางเข้าและทางออกทางเดียว ไม่เหมือนตัวนี้ที่จะมีทางเข้าและทางออก หลายทาง คิดว่าต้องเอาท่อน้ำ มาฉีดก็เหี้ยแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้วางน้ำเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่ไฟ ดังนั้นไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอยู่เลยหรือเปล่า ดังนั้นผมจะ จ่ายภาษีก่อน โอเค จ่ายเสร็จปุ๊บก็จะมาทำถนนให้มันเป็นทางเข้าทางเดียวแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมได้อัปเกรดโซนอุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการอัปเกรดถนนให้สว่างไสวมากขึ้น ดังนั้นผมจะอัปเกรดโดยการสร้างให้ถนนมันติดกันมากกว่านี้อีก ติดกันเกินไป เป็นโรงงาน เดี๋ยวเขียนโซนใหม่นี้ด้วยแล้วกัน จะเขียนชื่อโซนหมู่บ้านนี้ว่าข้าวคุกกะปิ เขียนถูกไหม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยมาแก้ โอเค ตอนนี้เราได้โซน ข้าวคลุกกะปิกับไก่ต้มมะพร้าวอ่อนแล้ว เราเหลือโซนหมู่บ้านใหม่ที่ รู้สึกเหมือนทำไม่สวยเลยเว้ย ลบทำใหม่ดีกว่า เราลบทำใหม่ดีกว่าไหม หรือว่าทำเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ไปเลย ดูดีขึ้นมาเลย ต่อไปก็โซนการค้า ผมจะเอาไว้ประมาณตรงนี้เลย ตรงกลางเลย ซึ่งเดี๋ยวเอาหมู่บ้านคนล้อมไว้ตรงนี้กัน ต่อไปก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการเรียน ซึ่งไม่มีตังค์แล้วจ้า โอเค ตอนนี้ไฟมาแล้ว เงินก็น่าจะเข้ากระเป๋าแล้ว ซึ่งลงขยะมันต้องใช้ด้วยเหรอวะ มันไปขโมยอะไรก่อน เฮ้ย บูมทาวน์ อันนี้มาใหม่ ถนน มีถนนแบบใหม่คือรถบัส ถนนสายรถบัสเท่านั้น แล้วก็สิ่งปลูกสร้างใหม่คือด่านเก็บเงินแบบ รันเวย์ แล้วก็กังหันผลิตไฟฟ้า พลังลมสูง แล้วก็สถานีโดยสารประจำทาง แล้วก็สุสาน นี่ โรงเรียนมัธยม ผมอยากให้เขามาได้ทั้งสองฝั่งเลยก็คือ ตั้งไว้ตรงนี้ นี่ ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้เขาจะได้ ใช้เต็มประสิทธิภาพ ก็ อ่าฮะ โอเค แล้วตอนนี้ก็ทำแบบนี้ เราก็เลยจะทำแบบนี้ โซนนี้ผมลืมเลย โซนนี้ผมว่าแค่ทำตรงนี้นะว่า โอเค ตอนนี้ทางนี้เราเข้าได้2ทางแล้ว ซึ่งเราจะตรงไปก็ได้ หรือเลี้ยวขวาอ้อมไปตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะตั้งชื่อเมืองอันนี้ว่า ผัดกะเพราหมู เพราะว่าผมจะตั้งโซนนี้เป็นผัดกะเพราหมู ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราบกกับทะเล ซึ่งมีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลย แหม เมนูยอดฮิตอ่ะ ดังนั้นขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาดูกันด้วยนะครับ ผมน้องไก่ก็ขอลาตัวไปก่อน ดังนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย